สวัสดีครับ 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 วันนี้พบกับผมนะครับ โทนบางแคเหมือนเดิมนะครับ หยิบกล้องส่องพระครับ นะครับ เจอกันเช้าๆแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เก้าโมงนะครับกว่าๆก็มาเวลา ผมก็จะมาเวลาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ทุกวัน นะครับ เข้ามาแล้วกด Like กด Share นะครับ เข้ามาแล้วก็กด Like กด Share แจ้งบอกกันนะครับ สัญญาณเป็นยังไงนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เอ๊ะข้อความขึ้นไหมเอ่ย เอ๊ะข้อความไม่ขึ้นเนาะ ไม่เห็นข้อความอ่ะ ไม่เห็นข้อความ ใครทักข้อความหน่อยครับ ทักข้อความกันหน่อย ขึ้นเนาะ ไม่เห็นข้อความอ่ะ ไม่เห็นข้อความเลย ไม่เห็นข้อความ ไม่เห็นข้อความ สวัสดีครับ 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 ไม่เห็นข้อความนะครับ เห็นอีกจอหนึ่งจอนี้ไม่ขึ้นข้อความ เอาไม่เป็นไร นะครับ ไม่เห็นข้อความไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรในการ ไม่ได้มีผลอะไรในการดูพระอยู่แล้วนะครับ นะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลย สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ บางทีไม่ได้เอ่ยชื่อ เพราะว่ามองไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นข้อความจอนี้ ลองปัดจอแล้วมันไม่ขึ้น นะครับ นะมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ลองปัดจอแล้วไม่ขึ้น เอาไม่เป็นไรครับ นะครับ สวัสดีครับอาจารย์สุพจน์ผมทองครับ เจริญพรครับ นะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับดูจอนี้แล้วกันนะครับ ดูจอนี้แล้วกันครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ โทนบางแคเนาะ ก็เอาเรื่องราวดีๆ เรื่องราวดีๆ มาพูดมาคุยกันนะครับ มาให้เป็นความรู้กันนะครับ นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเช้าๆแบบนี้นะครับ ผมจะมีความรู้มาแบ่งปัน นะครับ เอาความรู้ที่ผมรู้ เอาความรู้ที่ผมเข้าใจมาบอกมากล่าวนะครับ มา อ่าเรียกว่ามาแบ่งปันกันนะครับ เราจะไม่บอกว่าเราสอนกันนะครับ เราจะไม่สอนกัน เราจะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ นะครับ เราจะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน อย่างน้อยนะครับ เราก็จะได้มีความรู้ ผมรู้อะไรท่านรู้เหมือนผมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ คุณนคร คุณอะไรนะครับ พนมจีนจันทร์ คุณรักกันนะครับ รักกันต้องใส่ใจนะครับ คุณโชคนะครับ คุณนพนันครับ คุณอิสลาครับ คุณ ประเพชรนะครับ ประพัฒน์อ่านะครับ เข้ามาแล้วเห็นในข้อความในนี้เท่านั้นนะครับ ผมเห็นข้อความในนี้ หน้าจอนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ จะออก จะออกบัตรอยู่ใช่ไหม นะครับออกทุกวันอยู่แล้วครับบัตรอยู่ออกทุกวันอยู่แล้วครับ นะครับ โอเคครับใครเข้ามาแล้วก็ยินดีครับแล้วก็สวัสดีนะครับกับสวัสดีทุกๆท่าน วันนี้นะครับผมจะเอาเรื่องราวของพระเครื่องเมืองสุพรรณ อ่า เอาเรื่องราวของพระเครื่องเมืองสุพรรณนะครับ ผมเมื่อเช้าพอดีผมหยิบหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มนะครับ อ่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือโบราณ นะครับ นะครับพระเครื่องเมืองสุพรรณนะครับ เป็นหนังสือพระเครื่องเมืองสุพรรณนะครับเขียนโดยอาจารย์มนัสโอภากุลนะครับ อาจารย์มนัสโอภากุลนี้ก็ท่านก็เป็น เป็น นักเล่นพระรุ่นเก่านะครับเป็นนักเล่นนักนักเล่นพระรุ่นเก่านะครับ ท่าน ท่านต้องบอกเลยว่าท่านนี้สุดยอดมากนะครับ ท่านนี้สุดยอดมากนะครับรวบรวมแล้วเขียน หนังสือไว้นะครับ หนังสือไว้หนังสือท่านก็มีหลายเล่มนะแต่เล่มนี้แต่เป็นเล่มที่นะครับเป็นเล่มที่ ค่อนข้างไม่ค่อยเจอนะครับ นะครับเล่มนี้รู้สึกจะจัดทำโดย โดยหอการค้านะครับอ่าเขาจัดทำเนื่องในวันอนุรักษ์ครับ อนุรักษ์มรดกไทย นะครับ วันอนุรักษ์มรดกไทยวันที่สองเมษายนปีสามหกนะครับจัดทำปีสามหก ก็เล่มนี้ก็ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับโอ้สมัยนั้นเปิดขายสักแปดร้อยห้าสิบ นี่ครับแปดร้อยห้าสิบ สมัยนั้นจำหน่ายจำหน่ายแปดร้อยห้าสิบครับ นะครับ พระเมืองสุพรรณนี้ต้องบอกเลยว่าสุพรรณอยุธยาเนี่ยเป็นพระเป็นพระเป็นพระที่มีพระกุเยอะมากนะครับ เป็นพระที่มีพระกุเยอะมากวันนี้ผมจะนำพระกุหนึ่งกุมาให้ท่านดูนะครับผมจะนำพระกรุหนึ่งกุมาให้ท่านดูก็คือพระกรุวัดพระศรีนะครับอ่าวัดพระศรีเนี่ยขึ้นพระหลายอย่างมากนะครับต้องบอกงี้นะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปเล่าเรื่องราวให้ฟังนะ อ่าพระกรุเมืองสุพรรณเนี่ยมีอะไรดีอะไรเด็ดนะครับ นะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพระกรุเมืองสุพรรณนี่นะครับอ่าที่เด็ดเด็ดที่สุดก็คือพระผงสุพรรณที่เป็นเบญจภาคีนะครับอันนี้เด็ดที่สุดแล้วนะครับนั้นครับมีเด็ดกว่านั้นนะครับมีเด็ดกว่านั้น นะครับ อ่าสองศูนย์เดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวค่อยโทรครับผมไลฟ์สดอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูแผนที่ครับนะครับก็ขอบคุณหนังสือเล่มนี้นะครับข้อมูลกับจากผู้เขียนขออนุญาตใช้ข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เมืองสุพรรณนะครับนี่คือแผนที่เมืองสุพรรณดั้งเดิมนะครับ อ่านะครับ อ่าเมืองสุพรรณนะครับ นี่ก็เป็น ของที่ อ่าที่ขุดพบนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอ่า นะครับ อ่าเขาบอกว่าไปด้วยกันมาด้วยกันครับเลือดสุพรรณนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับ เครื่องปั้นดินเผานะครับเกี่ยวกับพวกลูกปัดโบราณนะครับลูกปัดโบราณที่ขุดพบนะครับขุดพบนะครับที่เมืองสุพรรณบุรีนะครับใช้หนังสือเล่มนี้อ้างอิงเนาะนะครับอันนี้เป็น พระพุทธบาทหินแกะนะครับในสมัยธรวดีครับที่ขุดที่พบที่วัดเขาดีสลักนะครับ วัดเขาดีสลักนะครับ ก็จะมีนี่พระผงสุพรรณครับ อันนี้คือพระผงสุพรรณนะครับ อ่าวัดพระกัวพระศรีนะครับพวกนี้วัดพระศรีนะครับ วัดพระศรีนะครับ นะครับอ่าผงสุพรรณวัดพระศรีนะครับอันนี้ผงสุพรรณ อ่าหน้าหนุ่มหน้าแก่หน้ากลางอ่านะครับโอเคที่ผมจะให้ดูวันนี้คือพระมเหศวรนะครับ นะครับอ่าผมเอาองค์จริงมาให้ดูครับ นะครับ อ่า โอเคครับอ่าดูนะครับ นี่คือพระมเหศวรครับ ต้องบอกงี้นะครับว่าพระมเหศวรเนี่ยเป็นพระที่มีเก๊แต่โบราณ นะครับ มีเก๊แต่โบราณครับ อ่าคือต้องบอกว่าพระมเหศวรเนี่ย นะครับ มีมากมายหลายพิมพ์นะครับมีมากมายหลายพิมพ์ ตำหนิคงชี้ไม่ได้นะครับตำหนิคงชี้ไม่ได้นะครับ อ่าการการพิจารณาพระกุนี่นะครับอ่า น้อยมากครับที่จะชี้ตำหนิได้นะครับแค่บางกุเท่านั้น นะครับชี้ได้แค่บางกุเท่านั้นแต่อย่างพระมเหศวรนี่ผมบอกเลยว่าชี้ตำหนิไม่ได้นะครับ อ่าสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เห็นข้อความนะ ผมไม่เห็นข้อความนะครับนะครับเห็นอีกจอหนึ่งนะครับหน้าจอที่ผมถ่ายทอดนี้ไม่เห็นข้อความยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ แต่เห็นอยู่นะครับเห็นว่าแชร์ค่ะนะครับคุณสุบินบอกสวัสดีวันพฤหัสร่ำรวยขอบคุณครับ พระมเหศวรนี่นะครับ ขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี พระที่ผมถืออยู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่เขาเรียกว่าแท้นับหนึ่ง นะครับอ่า สมัยก่อนเนี่ยพิมพ์นี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยโบราณในอดีตเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์หนึ่งนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าพิมพ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราค้นพบเนี่ย อ่ามันมีพิมพ์ใหญ่ที่มีลักษณะแตกต่างไปเขาเลยลดหลั่นว่าอันนี้คือพิมพ์กลาง นะครับอันนี้คือพิมพ์กลางทำไมถึงเรียกว่าพระมเหศวรนะครับ อ่าเนื่องจากเนื่องจากนะครับ เนื่องจากพระหนึ่งด้านนะครับจะหันขึ้นด้านนี้และกลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งด้านก็จะสวนกันนะครับก็คือสองข้างเนี่ยพระสวนกัน จริงๆแล้วพระเขาเรียกว่าพระสวนในโบราณเขาเรียกพระสวน นะครับอ่าพระสวนก็คืออ่าสวนกันอ่ะสองด้านไม่ตรงกันเขาเรียกพระสวนอ่าแต่พอในอดีตเนี่ยมีเขาบอกว่ามีจอมโจรชื่อดังนะครับชื่อมเหศวรก็เลยว่าตั้งชื่อตามอ่าห้อยพระรุ่นนี้ห้อยพระแบบนี้ก็เลยเรียกชื่อตามตามตามนั้นไปนะครับว่าพระมเหศวรนะครับ อ้าวนะครับ อ่าผมจะให้ดูลักษณะนะครับอ่าเดี๋ยวผมวางองค์นี้ก่อนนะแล้วผมจะให้เพื่อนๆดู ผมจะให้เพื่อนๆดูอ่า อ่าองค์อื่นนะครับองค์อื่นซึ่งซึ่งอ่าครับโอเค นะครับที่เราเห็นเนี่ยคือพิมพ์ใหญ่ นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ลักษณะหน้าเขาจะใหญ่ๆโตๆนะครับ นะครับนี่ครับนี่พิมพ์ใหญ่พิเศษนะครับอันนี้อ้างอิงจากหนังสือนะ อันนี้พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับเห็นไหม พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะเศียรโตๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมพิมพ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับอันนี้คือพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์กลาง นี่พระมเหศวรนะ มีด้วยกันหลายพิมพ์ ต้องบอกเลยว่ามีด้วยกันหลายพิมพ์ครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนะ นี่พิมพ์เล็กพิมพ์อย่างนี้ยังมีเลยเห็นไหมครับ อ่านี่อ้างอิงจากหนังสืออาจารย์มนัสนะ นะครับอาจารย์มนัสนะครับโอเค นะครับเห็นไหมนี่พิมพ์เล็กครับ นะครับ อ่า โอเคตอนนี้นะครับเราจะมาดูเราจะมาดูเรื่องของ อ่าเราจะมาดูเรื่องของ ลักษณะการดูนะครับ ลักษณะการดูเนี่ยผมต้องบอกงี้ครับ พระมเหศวรเนี่ยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับเอาพื้นฐานนะพื้นฐานนะครับ พื้นฐานการดูเลยนะครับพื้นฐานการดูนะครับคุณดูง่ายๆครับ พระมเหศวรเนี่ย นะครับคุณดูง่ายๆนะครับหยิบขึ้นมาทีแรกนะครับ หนึ่งหน้านะครับเป็นแบบนี้ นะครับ หนึ่งหน้าเป็นแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งหน้า ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง นึกนึกภาพออกไหมครับคือคือหน้ากับหลังเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน คือด้วยพิมพ์เดียวกันเนี่ยแหละนะครับ แต่หน้ากับหลังเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอะไรครับคือมันเหมือนกันไม่ได้เพราะว่าแม่พิมพ์มันเป็นสองตัว เข้าใจไหมครับเขาต้องใช้หน้ากับหลังเนี่ยมาประกบกันแล้วเท ชนวนลงมาเห็นไหมครับพี่นี่เห็นชนวนไหมครับ อ่าชนวนใช้หยอดใช้หยอดพิมพ์ชนวนประกบนะครับพระมเหศวรก็คือพระเอาเอาพระเอาพระแต่ละพิมพ์เนี่ยสองหน้าเนี่ย นะครับแม่พิมพ์สองฝั่ง มาสวนกันแล้วก็หล่อเป็นพระ อ่าเทตะกั่วลงไปนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ถ้าไม่พิมพ์ดินก็เป็นพิมพ์หินถ้าไม่เป็นหินก็เป็นพิมพ์สำริดนะครับเพราะว่าตะกั่วตะกั่วมันมีความร้อนไม่เท่าสำริดนะครับผมว่านะผมว่าผมว่ามเหศวรเนี่ยถ้าไม่ใช่พิมพ์ดินนะครับก็น่าจะเป็นพิมพ์สำริดไม่งั้นเป็นพิมพ์หินนะครับแต่ อาจจะเป็นพิมพ์สำริดได้มากกว่านะครับ นะครับคือคือจะบอกงี้ว่า หนึ่งหน้าเนี่ย สองหน้าเนี่ยพระพระเหมือนกันเนี่ย ว่าง่ายๆว่าหน้านี้เนี่ยเป็นแบบนี้อีกหน้าหนึ่งต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ สองหน้านี่พิมพ์ไม่เหมือนกัน นะครับแล้วมันจะต้องเป็นพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์เหมือนกันไม่ได้นะครับคือถ้าหน้าเป็นแบบนี้และอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้เนี่ยคุณบอกเลยว่าเก๊ได้เลยนะครับ นะครับเข้าใจไหมครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะเหมือนกันไม่ได้เพราะว่าเขาใช้สองพิมพ์มาประกบกันเพื่อจะเทพระขึ้นมานะครับ พระมเหศวรเนี่ยเป็นพระกุที่อ่ามีการเทชนวนนะเห็นไหมครับด้านบนนะครับ ด้านบนครับชนวนเห็นไหม เทชนวนเข้าพิมพ์ อ่าแบบแบบโบราณนะครับเข้าพิมพ์แบบโบราณ นะครับแล้วมเหศวรเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าเบสิกพื้นฐานในการดูนะครับ มันไม่มีตำหนิอะไรที่ให้เราดูมากมายนะครับหนึ่งเราดูศิลปะครับ ศิลปะนะครับศิลปะของพระนะครับนี่ครับศิลปะของพระคือต้องเป็นอ่าว่าง่ายๆอู่ทองนะครับ เป็นอู่ทองนะครับอ่าการวางมือหน้าตาพระนะครับฐานนะครับฐานฐานพระ นะครับก็ศิลปะนะครับมเหศวรเนี่ยคุณสังเกตดูนะครับ มันจะไม่หนามากมันจะบางๆและคล้ายๆประกบ เอ่อการการพิจารณาคล้ายๆวัดหนังเหมือนกันนะ อ่า มันจะประกบเห็นไหมครับ ประกบเห็นไหม นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เนื้อนะครับเนื้อเนี่ยมันจะต้องถ้านิยมนิยมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโซนนิยมมันจะแก่แก่ตะกั่ว นะครับ อาจจะแก่ตะกั่วแก่ชินก็มีนะแต่แก่ชินเนี่ย เวลาขายหรือว่าเวลาเวลานั่นปุ๊บเนี่ยมันจะราคาถูกกว่าเพราะว่าเวลาชินเนี่ยอยู่ไปนานๆมันระเบิดนะครับมันระเบิดครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ส่องดูเนื้อนะครับ เพราะเราเป็นรายการหยิบกล้องส่องพระครับ คุณดูครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆดีกว่า อ่าคุณดูลักษณะเนื้อครับ ลักษณะเนื้อเนี่ยครับ จะเป็นตะกั่วครับแก่ชินนิดๆนะครับอ่าอ่าเป็นเป็นเป็นเนื้อชินแก่ตะกั่วนิดๆนะครับ แล้วก็จะมีคราบครับคราบของความเก่านะครับ คราบคราบของความโบราณนะครับเห็นไหมครับ มันเห็นคราบไหม เห็นไหมครับมันจะมีผิวของชินนะครับที่มีความมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของวัดพระศรีเลย นี่ครับนี่ชินเอกลักษณ์ของวัดพระศรีเลย นะครับ ชินเนี่ยจะออกแบบว่าเป็นเกล็ดๆนิดนึง อ่าจะเป็นเกล็ดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีช่วงที่ดำๆนะครับ ช่วงที่เป็น ไขๆอ่าต้องบอกงี้ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยชินนะครับ มีร่องรอยของความเก่านะครับแล้วก็จะมีคราบแดงๆแบบนี้ที่ที่ท่านเห็นนะครับ คราบจ้ำๆแดงๆแบบนี้นะครับ นี่คือคราบคราบของความอ่าเขาเรียกว่าคราบกุที่มันอยู่ในกุนะครับเนี่ยผ่านการเวลามานานนะครับ เห็นไหมครับเป็นสนิม ตามซอกตามมุมนะครับเราต้องค่อยๆพิจารณานะครับ ค่อยๆพิจารณา อ่า ต้องมีไข่หรือไข่แมงดาถ้าถ้าเป็นไข่ถ้าเป็นไข่เยอะๆนะมันจะเป็นไข่ครับชินเขียวงั้นเป็นชินเขียวครับอันนี้มันเป็นชินเงินนะครับชินตะกั่วชินเงินมันมันคนละแบบกันนะครับมันคนละแบบกัน นะครับ อ่ะเราก็จะค่อยๆให้พิจารณานะ คุณก็ดูนะครับนี่นี่นี่คือชินวัดพระศรีเนี่ยจะมีลักษณะประมาณนี้ นะครับจะออกเป็นเกล็ดๆนิดๆนะครับแก่ตะกั่วแล้วเป็นเกล็ดๆนิดๆนะครับแล้วก็จะคุมด้วยคราบคราบคราบไคลแดงๆนะครับคราบไข่อ่าคราบกรุแดงๆนะครับ นะครับอ่าผมจะให้ค่อยๆค่อยๆให้ไล่ไล่ดูนะครับ อ่ามันไม่มันจะมีความมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ นะครับมเหศวรนี่ก็โอ้โหหกเจ็ดร้อยปีเนาะ นะครับหกเจ็ดร้อยปีมันก็มันก็ผ่านการเวลามาสมควรครับแล้วเขาเรียกว่าพระเหนียวในตำนานเขามเหศวรนี่เขาอยู่ในชุดยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลเนื้อชินนะครับ อ่า ยอดขุนพลเนื้อชิน นะครับบางท่านก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบพระกุเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งเลยในอดีตเนี่ยข้อมูลหายากครับ ข้อมูลหายากแต่ปัจจุบันนี้มีหมดแล้วครับข้อมูลนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่านะครับ เห็นไหมครับเห็นเนื้อไหม เนื้อครับโอ้โหนะ มีผิวเป็นเกล็ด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 แบบนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ มันมีเสน่ห์ครับมีเสน่ห์ ต้องบอกเลยความมีเสน่ห์ของของมเหศวรแล้วพิมพ์นี้ผมยังไม่เคยเห็นเก๊นะ พิมพ์เนี้ยพิมพ์ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ย พิมพ์ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นของปลอมนะ อาจจะมีไหมอาจจะมีแหละแต่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับยังไม่เคยเห็น นะครับ อ่า ใช่ครับมันมีตะกันของมันนะเขาเรียกว่าตะกันสนิมตะกันเนี่ยดำๆนะครับ ดำๆคาบนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วมเหศวรนะครับคุณดูข้าง ครับบางๆนะครับประกบบางๆเห็นไหมครับมีรอยประกบนะ มีรอยประกบพิมพ์แบบบางๆคือผมไม่รู้นะว่าพิมพ์เขาเป็นพิมพ์อะไรแต่ผมรู้ว่าเขาจะประกบแบบนี้แล้วมีชนวนแบบนี้ บางๆมีทางเข้าของโลหะ นะครับ อ่ามีทางเข้าของโลหะ อ่านี่ครับ นี่คือ นี่คือพระมเหศวร เนื้อชินเงินนะครับ ผมว่ามีเสน่ห์นะ อ่า เออนั่นแหละเขาเรียกปานดำแหละถูกแล้ว นะครับ อ่านะครับ เนี่ยความมีเสน่ห์ผมบอกให้เลยนี่นี่คือนี่ความมีเสน่ห์ของเนื้อชิน นี่คือความมีมีเสน่ห์ครับ เห็นไหมครับพิมพ์นี้ผมยังไม่เคยเห็นปลอมนะพิมพ์ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยผมไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นนะแต่อาจจะมีนะเวลาพิจารณานะครับถ้าแก่ชินมันก็จะพิจารณาง่ายนิดนึงนะครับนะครับพิจารณาง่ายนิดนึงแต่มันจะเก็บรักษายากนะครับคนโบราณเขาเลยชอบชินชินสไตล์ที่แก่ตะกั่ว นะครับมันจะอยู่ยงคงกระพันมากกว่านะครับมันจะอยู่นานนะครับอ่า คราบพวกนี้นะครับนี่ครับคราบที่ผมบอกนะครับคราบบางๆพวกนี้ที่ขึ้นตามซอกเนี่ยเป็นภาพคราบกุดั้งเดิมซึ่งต้องมีทุกองค์อยู่แล้วนะครับปานดำๆที่มันเกิดขึ้นนะครับตามเนี่ยครับตามซอกนะครับปานดำๆพวกนี้ที่เกิดเกิดขึ้นตามซอกเนี่ย มันก็ต้องมีนะ อ่ามันต้องมีต้องมีทุกองค์แหละนะครับมากหรือน้อยต้องมีนะครับนะครับนี่แหละนะครับคือหลักการพิจารณาง่ายๆของพระเนื้อชินกู่วัดพระศรีนี้นะครับนะครับกู่วัดพระศรีนี้นะครับผมจะบอกทุกครั้งว่าผมจะจะนำพระที่ผมมีมาให้ดูแล้วมาแบ่งปันเท่านั้นพระอะไรที่ผมไม่มีผมคงไม่ได้เอามาให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวไปส่องดูอีกรอบนึงครับส่องให้มันเจาะเนื้อเข้าไปเลย อ่า แหมมันเปลี่ยนหน้าจอปุ๊บเนี่ยนี่เอานิดนึง เดี๋ยวผมจะให้ส่องโอ้โหนะ อืมนะ ใครบอกว่าดูดูเนื้อผงแล้วมันดูเนื้อชินก็มันได้เห็นไหมครับ หยิบกล้องส่องพระของผมนี่ดูเนื้อชินก็มันได้ครับโอ้โหเห็นไหม โอ้คาบไข่เป็นไง คาบคุมนี่เป็นไงโอ้โหโคตรคลาสสิกครับ อ่า โคตรคลาสสิกครับ นี่เขาเรียกว่าโคตรคลาสสิกครับ อ่า นะครับดูครับดูครับความคลาสสิกนะ ความคลาสสิกมันเกิดครับ เห็นไหมครับนี่ครับยิ่งส่องยิ่งมันครับ ยิ่งส่องยิ่งมัน นะครับ เพราะเราคือรายการหยิบกล้องส่องพระยามเช้ากับผมโทนบางแค ยิ่งส่องยิ่งมัน นะครับยิ่งส่องยิ่งมันนะครับยิ่งดูยิ่งมี อ่ายิ่งดูยิ่งมีโอ้โหความรัก ในพระกุยิ่งดูยิ่งคลาสสิกยิ่งดูยิ่งชอบในศิลปะนะครับอ่า นะครับ อ่าดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับดูครับ นี่พอดูของผมนี่เหมือนท่านได้ส่องเองเลยนะ อ่าดูของผมนี่เหมือนท่านได้ส่องเองเลยนะ ท่านดูเดี๋ยวโอ้โหแล้วมเหศวรนี่เป็นอะไรไม่รู้ชอบปีคอเพราะว่าพระมันบางครับเทหล่อบางครับ นะครับหล่อบางนะครับ อืม พันหนึ่งขายไหมครับ พันหนึ่งเหรอครับพันหนึ่งนี่อะไรครับดอลลาร์เหรอ ครับ เอ้ย เก็บไว้เถอะครับเก็บเก็บไว้ก่อนนะครับหมื่นหนึ่งเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน นะครับเก็บไว้ก่อนแม่ยังขายไม่ได้ครับหมื่นหนึ่งยังขายไม่ได้ครับนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เรื่องราวของพระมเหศวรนะครับที่จะได้ดูนะครับ อ่าพรุ่งนี้ขอดูลงถมพระเดิมหน่อย จัดให้นะครับอ่าไปดูองค์อื่นไปดูองค์อื่นนี่ นี่ในหนังสือนี่นี่องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ดาราเลย นะครับ อ่า สมัยก่อนเขาคงจงใจทำหรือเขาทำผิด สมัยก่อนเขาจงใจทำหรือทำผิด จงใจทำครับเขาต้องมี เขาคงจะต้องมี อ่านัยยะในการทำครับต้องมีนัยยะในการทำตั้งใจให้เป็นสองหน้าครับ ตั้งใจให้เป็นสองหน้าแน่นอนครับ โอเค นะครับ อ่า ต้องต้องบอกเลยนะครับขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณอ่าหนังสือนะครับที่มาของข้อมูลของอาจารย์มนัสนะครับอาจารย์มนัสโอภากุลนะครับ อ่า ของอาจารย์มนัสโอภากุลนะครับหนังสือพระเมืองสุพรรณนะครับก็ได้ข้อมูลโอ้โหในนี้นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ลองไปหาดูนะครับ โอ้โหพระในนี้เป็นพระสุพรรณเยอะมากครับ นี่บ้านกลางนี่ปิดปีดเลยนะครับมันบ้านกลางดูโอ้โห หน้าตานี่ปิ้นเลยนะครับ ชอบจริงๆชอบจริงๆบอกให้เลยนะครับชอบจริงๆนี่คือพระเมืองสุพรรณโอ้มีถ้ำเสือด้วยแหมอยากจะเอาถ้ำเสือจิ๋วมาโชว์จริงๆนะครับ อ่าผมมีถ้ำเสือจิ๋วอยู่นะครับ มีถ้ำเสือจิ๋วอยู่ผมชอบพระ ผมชอบพระโบราณ ต้องบอกง่ายๆผมชอบพระโบราณผมผมมีความเชื่อว่าพระโบราณเนี่ยมันบอกถึงอารยธรรมมันบอกถึงความคลาสสิกมันบอกมันบอกถึงความขลังนะครับมันบอกถึงความขลังนะครับของตัวมันอยู่แล้วนะพระมเหศวรนี่ผมต้องบอกเลยพุทธคุณนะครับพุทธคุณนี่ด้านอยู่ยงคงกระพันเป็นเลิศนะครับอยู่ยงคงกระพันเป็นเลิศนะครับแล้วก็ ราคานะครับองค์ที่ผมถือให้ดูเนี่ยนะครับราคานะครับสภาพนี้นะครับผมรับเช่าหลักแสนนะผมรับเช่าหลักแสนนะครับอาจจะ อาจจะแสนกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ราคาซื้อขายจริงๆอาจจะแสนกว่าบาทสองแสนนะครับแต่ผมสตาร์ทให้หนึ่งแสนนะครับผมสตาร์ทให้หนึ่งแสนบาทนะครับสภาพประมาณนี้นะครับใครมีผมรับเช่านะอ่าต้องบอกแล้วสวยๆนี่ องค์สวยๆนะครับสวยๆที่มีหน้ามีตาปิ้นๆนะครับสวยๆนะครับสตาร์ทเลยนะครับสตาร์ทให้สามแสนถึงห้าแสนครับ พี่โทนครับพินเขียวคืออะไรเหรอครับแล้วสำริด แล้วสำริดแตกต่างยังไงกันหรือ อ่าชินเขียวคือชินชนิดหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าชินเขียวเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในถึงอ่าสมมุติว่ามเหศวรชินเขียวเนี่ย อ่ามเหศวรชินเงินอายุหกร้อยปีชินเขียวอาจจะอยู่สักสองร้อยปีประมาณนี้ครับผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าพระเนี่ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นทีหลังนะครับพวกชินเขียวเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เรื่องราวที่ผมเล่าให้คุณฟังเนี่ยอย่างน้อยคุณได้ไปต่อยอดของความรู้นะครับต่อยอดของความรู้นะครับอย่างน้อยคุณก็มีความรู้นะครับพระมเหศวรจำไว้เลยครับสองหน้าต้องไม่เหมือนกันนะครับถ้าเหมือนกันนี่คุณบอกไปได้เลยว่ามีโอกาสเก๊สูงนะครับเป็นเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันสองหน้ามันจะเหมือนกันเพราะว่ามันใช้การเทพร้อมกันเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้มีสองหน้าที่เหมือนกันได้โอเคไหมครับเข้าใจนะเข้าใจประมาณนี้นะโอเคครับยังไงถ้าดูไม่ทันก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับโทนบางแคพระเครื่องเมืองไทยนะครับกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันครับประมูลพระเครื่องราคาแบ่งปันวันนี้ผมก็ฝากเรื่องราวไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องราวอะไรนะครับอ่าแล้วมีเรื่องราวชินตะกัว แล้วชินตะกัวครับแท้ไหมชินตะกัวหมายความว่าอะไรครับชินตะกัวคืออย่างนี้ชินเนี่ยมันเป็นตะกัวหมดแหละมันแล้วแต่ว่าแก่ตะกัวหรือแก่ชินนะครับอ่าสนิมแดงมีไหมครับแล้วแต่ครับเขาแล้วแล้วแต่ภูมิอากาศที่เกิดขึ้นแล้วแต่การเก็บรักษาที่เกิดขึ้นถ้าเป็นตะกั่วแบบน้ำนมเลยแล้วขึ้นสนิมแดงก็เป็นได้นะครับแท้ก็เป็นได้พระกุไม่มีอะไรแน่นอนผมบอกเลยพระกุไม่มีอะไรแน่นอนพระกุเกิดขึ้นได้หมดนะครับไม่ใช่พระกุ พระกุเนี่ยของโบราณเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไม่มีอะไรแน่นอนเป็นไปได้หมดนะครับไม่เหมือนเหรียญเหรียญนี่แบบไหนต้องเป็นแบบนั้นต้องต้องมีทุกองค์คือต้องมีทุกองค์นะครับแต่พระกุเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับเปลี่ยนแปลงได้หมดแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะเกิดยังไงนะครับแล้วแต่สภาพการเก็บรักษาแล้วแต่เมืองนั้นๆนะครับพระกุไม่มีอะไรตายตัวครับโอเคครับวันนี้ผมโทนบางแคก็ต้องฝากไว้เท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับแล้วจะมีความรู้เพิ่มเติมอ่าอะไรก็จะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีหนึ่งครับมาให้เพื่อนๆได้ติดตามความรู้ที่ผมมีนะครับมาแบ่งปันกันโอเคครับวันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนครับสวัสดีครับ